กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้มานาด้วยนะคะ ไปฟังนิยายกันเลยจ้า นิยายเรื่อง รักมิใช่แค่อยากใช้คำว่าสามี รักเราชั่วนิรันดร์ ในบรรยากาศของงานแต่งงานสุดแสนโรแมนติก ณ วิลล่าริมทะเลสาบ ท่ามกลางหมู่ดอกไม้ที่บานสะพรั่ง และเสียงคลื่นกระทบฝั่งเบาๆ ธนาและขวัญยืนจับมือกันแน่นใต้ซุ้มดอกไม้สีขาวสลับชมพูอ่อน ทั้งคู่ยิ้มแย้มและเต็มไปด้วยความสุข สายตาของพวกเขาประสานกันอย่างอบอุ่น บ่งบอกถึงความรักที่ผ่านการพิสูจน์มานานหลายปี คุณรู้ไหมว่า ตั้งแต่วันแรกที่ผมพบคุณ ผมก็รู้เลยว่าคุณคือคนที่ผมอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วย ธนา ผู้ที่มีดวงตาเข้ม กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงหนักแน่น รอยยิ้มอบอุ่นประทับใบหน้าของเขา เขาหันไปหาภรรยาของเขา ขวัญ ผู้มีใบหน้าหวานและแววตาอ่อนโยน ขวัญยิ้มตอบกลับ น้ำตาแห่งความสุขไหลลงแก้มเบาๆ ฉันก็รู้ว่าคุณคือคนเดียวในชีวิตของฉัน ตั้งแต่วันที่เราพบกัน ทุกๆวันที่เราใช้เวลาด้วยกัน ทุกเรื่องราวที่ผ่านมากับคุณ มันทำให้ฉันรู้ว่า ฉันเลือกคนที่ถูกต้องแล้ว ทั้งสองเคยผ่านความทุกข์ยากมาด้วยกัน ทั้งเรื่องการงาน ความไม่เข้าใจ และการต่อสู้กับความท้าทายต่างๆ แต่ทุกครั้งที่เกิดปัญหา พวกเขาจะหันหน้ามาหากันเสมอ ความรักของพวกเขาเติบโตจากความเข้าใจและการให้อภัย แม้จะมีคนเข้ามาในชีวิตของธนาบ้าง แต่ธนาก็เลือกที่จะยืนเคียงข้างขวัญเสมอ ไม่มีใครสำคัญกับผมมากกว่าคุณ ธนาพูดพร้อมยิ้มให้เธอ ผมสัญญาว่าจะรักและดูแลคุณตลอดไป ไม่ว่าชีวิตจะเป็นยังไง ขวัญพยักหน้า น้ำตาไหลออกมาแต่เต็มไปด้วยความสุข ฉันก็สัญญาว่าจะอยู่กับคุณ ดูแลคุณเหมือนที่คุณดูแลฉันมาตลอด พิธีดำเนินไปอย่างอบอุ่น มีแต่ความรักและคำอวยพรจากคนรอบข้าง เสียงดนตรีนุ่มนวลประสานกับเสียงหัวเราะและการเฉลิมฉลอง ทั้งคู่ยืนอยู่ข้างกัน แขนคล้องแขน ดวงตาสบกันด้วยความรักอันลึกซึ้ง แม้จะมีบททดสอบที่ต้องเผชิญ แต่ทั้งสองรู้ดีว่า พวกเขาจะต้องผ่านมันไปด้วยกันเสมอ ผมรักคุณมากนะ ธนากระซิบเบาๆ ขณะที่เขาจูบลงหน้าผากของขวัญอย่างอ่อนโยน ขวัญยิ้มตอบ ฉันก็รักคุณเช่นกัน และฉันจะรักคุณชั่วนิรันดร์ พวกเขามองไปที่ขอบฟ้า แสงอาทิตย์ยามเย็นลาลับไป แต่หัวใจของทั้งคู่ยังคงสว่างไสวเต็มไปด้วยความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุด ก่อนที่งานแต่งงานสุดแสนโรแมนติกจะเกิดขึ้น ธนาเคยเป็นชายหนุ่มที่โด่งดังในวงสังคมในฐานะเพลย์บอยตัวพ่อ ด้วยรูปลักษณ์ที่หล่อเหลาและเสน่ห์ล้นเหลือ ธนามักจะมีผู้หญิงรายรอบล้อมกายเขาตลอดเวลา ไม่ว่าที่ไหนก็มีแต่คนสนใจและอยากเข้าหาเขา แต่สำหรับธนาแล้ว ความสัมพันธ์เหล่านั้นเป็นเพียงความบันเทิงชั่วคราว เขาไม่คิดที่จะจริงใจกับใคร ด้วยความเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง ธนาจึงมองว่าเป็นคนที่ไม่ยอมให้ความสำคัญกับเรื่องใดๆ นอกจากความสุขของตัวเอง ผู้หญิงหลายคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขา ต่างก็แค่คนที่เขาใช้เวลาอยู่ด้วย แล้วก็ผ่านไปเหมือนสายลม แต่แล้ววันหนึ่ง ชีวิตของธนาก็เปลี่ยนไป เมื่อบริษัทของครอบครัวเขาประสบปัญหาทางการเงิน คุณหญิงมณี แม่ของธนา ต้องการแก้ปัญหาด้วยการจับลูกชายของเธอ แต่งงานกับลูกสาวนักธุรกิจที่มีอำนาจและเงินทุนมหาศาล นั่นคือ ขวัญ ผู้หญิงที่เขาเคยเจอเพียงไม่กี่ครั้งในงานสังคม ธนารู้ว่าเธอเป็นคนเรียบร้อยและสง่างาม แต่ในสายตาของเขา ขวัญเป็นเพียงผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้โดดเด่นหรือเป็นที่ต้องการของเขาเหมือนผู้หญิงคนอื่นๆ ธนาไม่เต็มใจเลยที่จะแต่งงานเพราะเรื่องธุรกิจ แต่เมื่อแม่ของเขายื่นคำขาด และสถานการณ์ของครอบครัวเริ่มเข้าขั้นวิกฤต เขาก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ เขาจำเป็นต้องยอมรับข้อเสนอการแต่งงานเพื่อรักษาธุรกิจและเกียรติยศของครอบครัวไว้ แต่งงานงั้นเหรอ กับผู้หญิงที่ผมไม่รู้จักนี่นะ ธนาพูดกับแม่ด้วยความไม่พอใจ แม่จะให้ผมทิ้งชีวิตแบบนี้แล้วมาผูกมัดตัวเองกับคนที่ผมไม่ได้รักจริงๆอย่างนั้นหรอครับ คุณหญิงมณีมองลูกชายด้วยสายตาจริงจัง ชีวิตของแกไม่ได้มีแค่เรื่องสนุกสนานไปวันๆนะธนา แกต้องคิดถึงอนาคตของบริษัทและครอบครัว ถ้าไม่แต่งงานกับขวัญ เราจะต้องสูญเสียทุกอย่าง ธนา จำใจยอมรับความจริง แม้จะไม่พอใจ แต่เขาก็รู้ดีว่า ครอบครัวของเขามีความสำคัญ การแต่งงานครั้งนี้เป็นเพียงการแลกเปลี่ยนเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจ เขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นแค่ทางผ่าน และเมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง เขาก็จะสามารถกลับไปใช้ชีวิตแบบที่เขาชอบได้เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือ หลังจากที่เขาได้ใกล้ชิดกับขวัญมากขึ้น ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป หลังจากการแต่งงานระหว่างธนาและขวัญ ทุกอย่างเริ่มต้นไปได้สวย ธนาพยายามวางตัวดีและทำหน้าที่สามีที่ดี เพื่อตอบแทนความเสียสละของขวัญ ผู้หญิงที่เขาเคยเห็นว่าเป็นแค่ทางผ่าน แต่กลับกลายเป็นภรรยาที่เอาใจใส่และดูแลเขาในทุกเรื่อง ขวัญเป็นคนเรียบร้อย อ่อนโยน และอดทน แม้จะรู้ว่าการแต่งงานของพวกเขาเริ่มต้นด้วยเหตุผลทางธุรกิจ แต่เธอก็พยายามเต็มที่เพื่อสร้างความรักและความเข้าใจในครอบครัว ขวัญไม่เคยเรียกร้องหรือบังคับอะไรธนา เธออยู่เคียงข้างเขาเสมอ ไม่ว่าธนาจะกลับบ้านดึก หรือไม่ค่อยสนใจเธอ ขวัญก็ยังคงทำหน้าที่ภรรยาอย่างดีที่สุด ธนาเองแม้จะยังมีชีวิตที่ลมลอยจากอดีต แต่การมีขวัญอยู่ข้างกายทำให้เขารู้สึกอบอุ่นและสงบมากขึ้น บางทีในช่วงแรกๆ เขาคิดว่าเขาอาจจะไม่สามารถอยู่กับขวัญไปได้ตลอด หากเพียงแต่ทำตามหน้าที่และไม่ยึดติดกับอดีต แต่เวลาผ่านไป ความอดทนของธนาก็เริ่มลดลง เขายังคงมีนิสัยเสเพลที่ยังไม่สามารถตัดขาดได้ ความต้องการใช้ชีวิตอย่างอิสระและสนุกสนานกับผู้หญิงคนอื่นๆ ยังคงอยู่ในใจของเขา ทุกครั้งที่เห็นเพื่อนๆของเขาออกไปเที่ยวเล่นสนุกกับผู้หญิง ธนาก็รู้สึกเหมือนถูกดึงดูดกลับไปสู่วิถีชีวิตเดิมที่เขาเคยรัก ธนา กลับมาบ้านเถอะค่ะ วันนี้ดึกแล้ว ขวัญพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เมื่อเขาออกไปงานเลี้ยงกับเพื่อนๆจนดึก เดี๋ยวผมกลับ ไม่ต้องรอหรอก ธนาตอบขวัญอย่างไม่ใส่ใจ ขณะที่กำลังสนุกสนานอยู่กับเพื่อนร่วมงานในงานปาร์ตี้ ในช่วงแรก ธนาพยายามควบคุมตัวเองไม่ให้พฤติกรรมเก่าๆของเขาออกมา แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขาก็เริ่มปล่อยตัวเองมากขึ้น ความอิสระที่เขาเคยมี ความสนุกสนานที่เคยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต กลับมาเรียกร้องอีกครั้ง และธนาไม่สามารถห้ามตัวเองได้ เขาเริ่มกลับบ้านดึกขึ้นเรื่อยๆ บางครั้งกลับมาพร้อมกลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงคนอื่น ที่ขวัญไม่เคยรู้จัก ขวัญพยายามเก็บความสงสัยไว้ในใจ เพราะเธอไม่อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาต้องมีปัญหา แต่ภายในใจของเธอเริ่มหวั่นไหว วันหนึ่ง หลังจากที่ธนากลับบ้านช้าอีกครั้ง ขวัญก็ทนไม่ไหว เธอถามเขาอย่างตรงไปตรงมา ธนา คุณยังอยากอยู่กับฉันจริงๆหรือเปล่าคะ หรือแค่เพราะเราต้องแต่งงานกัน ธนามองขวัญด้วยสายตาที่สับสนและไม่แน่ใจ เขาไม่ได้ตอบทันที เพราะลึกๆ เขารู้ว่าเขาเริ่มห่างเหินจากเธอไปแล้ว แต่เขาก็ยังไม่พร้อมที่จะยอมรับความจริง ผมแค่มีงานเยอะ ขวัญ อย่าคิดมากเลย ธนาตอบอย่างไม่สนใจ สายตาของเขาหลบเลี่ยง ไม่กล้าสบตาภรรยาของเขา ขวัญมองธนา เธอรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเขา ความห่างเหินที่เพิ่มขึ้นทุกวัน เธอรู้ว่าธนากลับไปสู่เส้นทางเดิม ที่เขาเคยเดินมาก่อนที่จะมาเจอเธอ เธอรู้ว่าความรักที่เธอพยายามสร้าง อาจจะไม่เพียงพอที่จะดึงเขาออกมาจากความเสเพที่ติดตัวมาตลอด แม้ว่าธนาจะพยายามเว้นระยะห่างจากความเสเพลที่เขาเคยชิน แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขากลับพบว่าตัวเองยังคงถูกดึงดูดเข้าสู่ความสนุกสนานเหล่านั้นอยู่เสมอ เขารู้ดีว่าขวัญภรรยาของเขาเป็นคนดีและซื่อสัตย์ และเขาก็รู้สึกผิดกับความคิดและพฤติกรรมของตัวเอง แต่ธนาก็ไม่สามารถหักห้ามความรู้สึกอยากมีอิสระได้จริงๆ ช่วงหนึ่ง ธนาเริ่มกลับบ้านเร็วขึ้น พยายามใช้เวลาอยู่กับขวัญมากขึ้น ทานอาหารค่ำร่วมกัน และพูดคุยเรื่องราวของแต่ละวัน บรรยากาศในครอบครัวเริ่มดูดีขึ้น ขวัญเองก็เริ่มสบายใจ และเชื่อว่าเขาเองอาจจะกลับมารักและดูแลเธอเหมือนที่เคย แต่เมื่อใดก็ตามที่ธนาได้รับคำเชิญจากเพื่อนๆไปปาร์ตี้หรืองานเลี้ยงสังคม ความยับยั้งชั่งใจที่เขาพยายามสร้าง กลับเริ่มสั่นคลอนอีกครั้ง เมื่อธนามีโอกาสและเวลา เขาก็จะไม่ปฏิเสธความต้องการที่จะใช้ชีวิตแบบเดิมได้ เขามักจะแอบออกไปพบปะเพื่อนๆ และกลับบ้านดึกเหมือนในอดีต เย็นวันหนึ่ง ขณะที่ธนาได้รับข้อความเชิญจากเพื่อนสนิทคนหนึ่งให้ไปที่คลับแห่งหนึ่ง เขานั่งมองโทรศัพท์ในมือถือด้วยความลังเล เขารู้ว่าเขาไม่ควรไป แต่ความรู้สึกภายในใจเขาบอกว่า ชีวิตที่น่าเบื่อหน่ายและการใช้ชีวิตตามแบบแผนไม่ใช่สิ่งที่เขาเป็นจริงๆ ผมไปทำงานกับเพื่อนๆนะขวัญ วันนี้น่าจะกลับดึกหน่อย ธนาเอ่ยกับภรรยา ขวัญที่ยืนอยู่ในครัว เธอยิ้มรับอย่างเข้าใจ แม้ในใจเริ่มจะสงสัยอีกครั้ง ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ขวัญตอบกลับเบาๆ แม้ในใจจะรู้สึกไม่สบายใจ ธนาออกจากบ้านอย่างรวดเร็ว เมื่อถึงที่หมาย เสียงดนตรีและบรรยากาศงานเลี้ยงทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง ผู้หญิงสวยๆ รายล้อมอยู่รอบตัวเขา เขายิ้มและหัวเราะไปกับเพื่อนๆ ดื่มเครื่องดื่มจนลืมเวลาไปชั่วขณะ ทุกครั้งที่เขามีโอกาสหลีกหนีจากชีวิตที่ผูกมัด เขาก็อดไม่ได้ที่จะหวนกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม ความคิดเรื่องขวัญและชีวิตแต่งงานของเขาค่อยๆจางหายไปในค่ำคืนที่เต็มไปด้วยแสงสีและความสนุกสนาน จนเขาลืมหน้าที่ของตัวเองไปบางครั้ง แต่เมื่อธนากลับถึงบ้านในตอนดึก เขาก็ต้องเผชิญกับความรู้สึกผิดในใจอีกครั้ง ขวัญยังคงนั่งรอเขาอยู่ในห้องนั่งเล่น สายตาของเธอเต็มไปด้วยความกังวล กลับมาแล้วเหรอคะ ขวัญเอ่ยขึ้นอย่างแผ่วเบา เมื่อเห็นเขาเดินเข้ามาในบ้าน ธนารู้สึกถึงความผิดที่ค่อยๆสะสมในใจ แต่เขาก็ยังไม่สามารถตัดขาดจากสิ่งที่เขายึดติดมาตลอดได้ ขอโทษที่กลับดึก ผมแค่ไปเจอเพื่อนๆนิดหน่อย ธนาพูดเบาๆ ก่อนจะเดินเข้าไปยังห้องนอน ปล่อยให้ขวัญนั่งอยู่ตรงนั้นคนเดียว ใจของเธอเต็มไปด้วยความสับสน เขารู้ว่าการใช้ชีวิตเช่นนี้จะทำให้เขาเสียขวัญไปในที่สุด แต่ทุกครั้งที่มีโอกาสและเวลา เขาก็ยังไม่อาจหักห้ามใจตัวเองได้ ธนานั่งอยู่ในห้องทำงานของตัวเอง มองออกไปยังหน้าต่าง เห็นขวัญกำลังรดต้นไม้หน้าบ้าน เธอช่างดูอ่อนโยนและน่ารักเสมอไม่เปลี่ยนไป ธนารู้ตัวว่าเขารักเธอ รักในความดีและความซื่อสัตย์ที่ขวัญมีต่อเขามาตลอด แต่ในอีกด้านหนึ่งของจิตใจ ธนาก็ยังไม่สามารถจะละทิ้งชีวิตอิสระ และความสนุกที่เขายึดติดมาได้ ธนารู้ว่าเขาควรรักและรักษาขวัญไว้ แต่ทุกครั้งที่มีโอกาสและเพื่อนชวนไปงานเลี้ยงหรือสังคมภายนอก เขาก็อดไม่ได้ที่จะออกไปสัมผัสกับความตื่นเต้นและชีวิตที่ไม่ผูกมัดอีกครั้ง เมื่อใดที่อยู่บ้าน ธนาจะพยายามเป็นสามีที่ดี คอยเอาใจใส่ขวัญ ชวนเธอไปทานอาหารนอกบ้าน และคุยเรื่องงานและชีวิตประจำวัน ทำให้ขวัญรู้สึกสงบ เป็นที่พักพิงในวันที่เหนื่อยล้า แต่ในวันที่เขาอยากหนีออกไปสู่โลกภายนอก ธนาก็กลับไปเป็นคนเดิม คอยแอบพบกับเพื่อนเก่าที่ชวนเขาไปดื่ม และล้อมรอบด้วยสาวๆที่หลงใหลในเสน่ห์ของเขา เขาอยากหยุด อยากเป็นสามีที่รักและซื่อสัตย์ต่อขวัญเพียงคนเดียว แต่ความรู้สึกเหล่านั้นไม่ได้คงอยู่นาน เพราะทุกครั้งที่มีโอกาส เขาก็มักจะพลาดอีกเสมอ ในคืนหนึ่ง หลังจากที่เขาออกไปดื่มกับเพื่อนๆ จนกลับบ้านดึกอีกครั้ง ขวัญยืนรอเขาอยู่ที่ห้องนั่งเล่นเหมือนเดิม เธอไม่ถามอะไร ไม่ตำหนิ แต่เพียงแค่มองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจและความสงสัย ธนา คุณรักฉันจริงๆหรือเปล่า ขวัญถามขึ้นเบาๆ เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย แม้จะพยายามเก็บความรู้สึกเหล่านั้นไว้ คำถามของเธอทำให้ธนาสะอึก เขารู้ว่าเธอมีสิทธิ์ถาม และเขารู้สึกผิดที่ไม่สามารถมอบความรักให้เธออย่างที่เธอสมควรได้รับ ผมรักคุณขวัญ ธนาตอบอย่างจริงจัง แต่ในใจของเขากลับรู้สึกว่าความรักของเขามีข้อจำกัด เขาไม่สามารถหยุดตัวเองจากสิ่งที่เขาชอบได้ แต่ทำไมทุกครั้งที่คุณมีโอกาส คุณกลับเลือกที่จะทิ้งฉันไป ขวัญถามต่อ น้ำตาเริ่มไหลออกมา เธออดทนกับพฤติกรรมของเขามานานพอสมควร แต่ความเจ็บปวดนั้นเริ่มสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ ธนารู้ว่าเขาไม่สามารถหาคำตอบให้เธอได้ เขารู้สึกทั้งรักและผิดในเวลาเดียวกัน เขาต้องการอยู่กับขวัญ ต้องการสร้างชีวิตครอบครัวที่ดี แต่เขาก็ยังหวงแหนชีวิตอิสระและความสนุกที่เคยมี ขวัญ ผมไม่รู้ว่าทำไม แต่ผมสัญญาว่าจะพยายาม เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ รู้สึกเสียใจที่ทำให้เธอต้องเจ็บปวดเช่นนี้ ขวัญมองหน้าเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่เธอก็ยังไม่ได้โต้ตอบอะไร เธอเลือกที่จะเดินกลับไปยังห้องนอน ปล่อยให้ธนายืนอยู่คนเดียวในห้องนั่งเล่น เวลาผ่านไป แม้ธนาจะสัญญาว่าจะพยายาม แต่ทุกครั้งที่มีโอกาส ความรักที่เขามีให้กับขวัญ และคำมั่นสัญญาที่เขาตั้งใจจะรักษา กลับไม่สามารถเอาชนะความต้องการในใจของเขาได้ เขายังออกไปพบเพื่อนๆ ออกไปสังสรรค์ในงานเลี้ยงสังคม และใช้ชีวิตสนุกสนานเหมือนในอดีต ทุกครั้งที่เขากลับมาบ้าน เห็นขวัญยืนรออยู่ด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน เขาก็รู้สึกผิดอย่างสุดซึ้ง แต่เขาก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงๆ ธนารักขวัญ แต่ความรักนั้นไม่ได้ลบล้างความต้องการที่เขามีได้ ธนาเคยเชื่อว่า เขาจะรักขวัญชั่วนิรันดร์ แต่ความรักที่เขาคิดว่าจะเป็นนิรันดร์กลับเต็มไปด้วยข้อแม้และความสับสน เขารู้ดีว่าความรักที่เขามีให้ขวัญนั้นไม่อาจอยู่ยั่งยืนยงได้ หากเขายังคงปล่อยให้ความเสเพลเข้าครอบงำ